สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด เสนอข่าวสารจาก ป.ป.ช. รอลงอาญาคุก 3 ปี อดีตนายก อบต.โป่งผา เชียงราย ทุจริตซื้อเก้าอี้ไฟฟ้า สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ ข่าวสารจาก ป.ป.ช. ช่วง ป.ป.ช. เพื่อประชาชน สำนักงาน ป.ป.ช. เผยแพร่ความคืบหน้า คดีกล่าวหานายเสรี ทิจินะ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายกับพวก ประกอบไปด้วย นายกัมพล ปางหงษา นางเพชรลดา สิริจารุภัทร หรือนางสาวภัทรดา ชัยแสน นางสาวอนามิกา จันทสีมา ห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรลดา เมดิคอล หรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเมดิคสยามอินเตอร์เนชั่นแนล ทุจริตในการจัดซื้ออุปกรณ์บำบัดด้วยกระแสไฟฟ้าสถิต หรือเก้าอี้ไฟฟ้า เมื่อปี 2553 ซึ่งถูกคณะกรรมการ ป.ป.ช. ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และ 157 ประกอบมาตรา 86 และ พ.ร.บ.ฮั้ว มาตรา 4 และมาตรา 12 เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา ล่าสุดศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 มีคำพิพากษาลงโทษจำคุก 6 ปี ปรับ 300,000 บาท รับสารภาพลดโทษเหลือ 3 ปี ปรับ 150,000 บาท พวก 1 ราย โดน 2 ปี ปรับ 100,000 บาท แต่ได้รอลงอาญาโทษจำคุกทั้งคู่ ส่วนกลุ่มเอกชนให้การปฏิเสธ แยกฟ้องเป็นคดีใหม่ สนับสนุนโดย กองทุน ป.ป.ช. สมาคมสื่อช่อสะอาด พบทุจริต สะกิด ป.ป.ช. โทร 1205